สวัสดีค่ะ วันนี้เพ็ญเพชรพาเพลิน ก็ยังอยู่ที่บ้านยายนะคะ ก่อนกลับจากบ้านยายก็ขอจัดดอกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะไว้ให้คุณยาย ห้อยพระ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ เราสามารถเป็นเจ้าของช่อดอกไม้แบบนี้ได้ด้วยตัวเองค่ะ มาค่ะ ทำกันเลย มากันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมกว่าจะได้ดอกไม้ช่อสวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เพื่อไว้ ห้อยพระค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนี่ค่ะ มีกรรไกรนะคะ แล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็นี่ ใบเตยค่ะ แล้วก็อันนี้ราชินีของใบเตยค่ะใบเตย เป็นดอกกระเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ เป็นดอกกระเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆดอกกระเจี๊ยบสวยๆมากค่ะ ดอกไม้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เสียบ ดอกไม้ ที่เป็นราชินีก่อนนะคะ อันนี้เป็นดอก กระเจี๊ยบที่เรามาใช้ เลือกที่ดอกสมบูรณ์มากที่สุด ก็ เป็นแบบนี้ แล้วก็เสียบ ไว้ค่ะ เสียบไว้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำดอกกุหลาบ ล้อมด้านนอกค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเรามาต่อด้วยการพับดอกกุหลาบค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็พับไปเรื่อยๆหันด้านบนขึ้นมา อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราทำดอกกุหลาบแบบนี้ประมาณ สัก10 ดอกค่ะ เพื่อมาเป็น ดอก ล้อมตัวราชินีดอกไม้ของเราวันนี้ นี่ค่ะ เราจะ ไม่เก็บใบลงไปนะคะ เราจะไว้เป็น ใบพี่เลี้ยงที่สวยๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ประมาณ ค่ะ ประมาณ10 ดอกค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเอาดอกกุหลาบที่เราเตรียมไว้ แบบนี้นะคะ ล้อมตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ จัดช่อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ใบพี่เลี้ยงเข้าข้างในค่ะ เป็นแบบนี้ จัดไปเลยค่ะ จัดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอา ยางยืดนะคะ ยางยืด ผูกเอาไว้ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบ ให้ รอบ ดอกกระเจี๊ยบค่ะ ให้รอบดอกกระเจี๊ยบเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็ชั้นแรกเราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ชั้นต่อไปเราก็จะเอาดอกกุหลาบที่เราเตรียมไว้เป็นชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2จัดลงไปเลยค่ะ จัดดอกกุหลาบชั้นที่2เลยค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอา ยางยืดรัดไว้เหมือนเดิมค่ะ รัดดอกไว้เหมือนเดิม ประมาณนี้ค่ะ ใส่เข้าไป เรื่อยๆค่ะ ใส่ดอกชั้นที่2จนทั่วค่ะ จนได้เต็ม2ชั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชั้นที่2หลังจากเราได้ชั้นที่2เต็มแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อชั้นต่อไปเราก็จะประดับใบค่ะ ใบเราก็จะทำจากใบเตยค่ะ ใบเตยประมาณนี้ เราเอาใบเล็กๆมาแซมก่อนค่ะ เพื่อให้มันดูแบบหวานนะคะ ประมาณนี้แซมเข้ามา เป็นใบพี่เลี้ยง ที่ดูหวานๆนี่ค่ะ ใบเล็กๆ ใบเล็กๆค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เราก็จะได้ใบพี่เลี้ยง ใบพี่เลี้ยงส่วนของชั้นแรกเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ดูชั้นต่อไปนะคะ ค่ะ ใบเลี้ยงช่อชั้นต่อไปเราก็จะเอาใบเตยที่ดูแข็งแรงเข้ามา ทำเป็น ใบเลี้ยงนะคะ ขนาดประมาณนี้ค่ะ พับครึ่ง เราจะพับครึ่ง ใบเตยแล้วก็ นำมาเป็นใบเลี้ยงเลยค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ประมาณ 4-5 ใบอะค่ะ